สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube เดชารถฮ้างที่เคารพรักทุกท่านครับ เอา พามาชม นะครับ เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Suzuki Swing หนึ่งร้อยสิบ นะครับ คันนี้ อ่ะ สีฟ้าน้ำทะเลอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะคันนี้มาดูรอบคันกันก่อนนะ เป็นชุดสีแท้นะครับ ชุดสีแท้เดิมโรงงานนะครับ ย้ำว่าแท้เดิมโรงงานนะครับ ตามสภาพไปเลยนะ เดิมตามสภาพไปเลยนะนะครับ แม่ดูรอบรอบคันนะ นี่ครับรอๆเลยครับ แม่ เอารอบคันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียง <laughs> อ่าท่านใดพลาด อาร์ ซี คันที่แล้ว แล้วก็โนวาคันที่แล้ว แล้วก็เทน่าคันที่แล้วเหมือนกันอีกเช่นเคยนะครับ เอาคันนี้ยังรออยู่นะครับ เดชารถฮ้างบอกได้เลยว่าสวยไม่แพ้กันครับอ่า แต่คันนี้นะครับพิเศษเขาได้รถเดิมนะ เป็นรถเดิมเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมเลย อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทติดเครื่องให้ฟัง แต่ตอนนี้ นี่ครับรอๆเลยครับด้านหน้า ลงล้อมาใหม่ๆเลยนะ เปลี่ยนซี่เปลี่ยนล้อนะครับ เป็นโยโกปีเก่านะครับ ยางคาเมลหน้าหลังยางในใหม่นะครับ ซี่ใหม่นะครับ หนึ่งจุดสี่ ทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา เอ้ย โทษทีหน้าหลัง เอา นี่ครับ คือเขาเป็นรถ ยุคสมัยยุค เก้าสิบ ที่ พิเศษมีความพิเศษยังไงนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับ มาดู นะครับ นี่ฮะ หลายคนนี่หาไม่เจอนะ เขาเรียกว่าตามภาษาภาษากวนๆเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่สองเอ้ยอะไรนะแต่สองข้างนะว่าอย่างนั้น <laughs> แต่ผมไม่เรียกครับ ผมบอกว่า อันนี้มันเป็นสตาร์ทมือฮะจะเรียกแต่ได้ไง เออ เอา เออ ผิวพรรณคันนี้ผมบอกได้เลยว่า เดิมนะ อ่ามาดูเดิมยังไงน็อตเครื่องนะครับ ตัวนี้ นี่ไม่เคยแกะเลยนะนะครับ เดิมจ๋าเลยนะ น็อตเครื่อง แกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่มีเชื่อมครับนะท่อผิวพรรณท่อไม่เคยทำสีนะ ไม่เคยผ่านการกระบวนการขัดทำสีมานะสวิงอาร์มก็ไม่ทำสีชุดสีก็ไม่ทำทุกอย่างไม่เคยทำสีครับ ใช้เดิมตามสภาพนะครับ เดิมตามสภาพ อ่ะ รถเดิมๆแบบนี้ผมชอบนะครับ ขายง่ายด้วยนะครับ เอฟ ซี ชอบด้วยเออผมก็ชอบ เอฟ ซี ก็ชอบบอกเลยนะครับ รถคันไหนที่ผ่านมือผมมา ผมบอกได้เลยว่า แม่ ถือว่า เอาผ่านนะครับใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เครื่องฝั่งซ้าย สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะพี่น้องเห็นไหมนะครับ นะแกนเกียร์ไม่เชื่อมนะ ไม่มีหลวมด้วยนะ นี่นะครับ ยางสองสองห้าหน้าหลังสวยไปเลยนะครับสวยสวยไปเลยนะครับสเต็ป อ่ะสเต็ปเดิมนะ คันนี้ เครื่องเป็นร้อยสิบอ่ะนี่แบตนะครับ แต่ดังไฟเลี้ยวติดนะครับนี่ไฟเลี้ยวติดเครื่องเป็นร้อยสิบอ่ะกำลังจะทำการสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะเดี๋ยวรอรอฟังนะเอาฟังฟังเลยไหมฟังเลยไหม <laughs> เอาฟังนะฟังนะฟังแล้วพิจารณาเอาเองนะว่าสมควรหรือไม่นะครับรถเดิมหรือไม่นะครับรถเดิมต้องเสียงดังถูกต้องไหม อ่าเครื่องต้องดังใช่ไหม <laughs> เอาสตาร์ทได้ยังเดชารถนั่งเอาสตาร์ท เอ้ย เฮ้ย มันรถเดิมนี่ว่า <laughs> โอ้บ้าไปแล้วครับเขาบอกว่าคนบ้าขับซูครับเออเอาแต่ผมไม่บ้านะอ่าผมยังมา present ให้อ่ารีวิวให้พี่น้องได้ชมนะครับอ่าสเต็ปของรถห้างรถเดิมเดชารถห้างเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยคันนี้เลยครับเอาฟังเสียงใกล้ๆเลย นี่ เงียบไหมอ้าวเงียบไหมอ้าว ไฟติดนะเอาเปิดไฟเลี้ยวโชว์สิ อ้าวเป็นไดเป็นได <laughs> เนี่ยภาษีครับภาษีหกแปด เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ อ่าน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 ู่น สวิงก็มีฝั่งนู้นก็มีสตาร์ทมือคือกันนะครับเอาดูคันนี้ก่อน เอาไล่ไปทีละคันครับอ่า เอา ใช้ได้นะ เสียงนี่เพราะๆเลยนะ นี่ ท่านใดชอบรถเดิมนะครับคันนี้ ไม่ควรพลาดครับรถเดิมนะครับรถเดิมตามสภาพนะผมบอกรถเดิมตามสภาพนะ อ่ะในส่วนของอ่า สิ่งที่ต้องอ่าบูรณะหรือว่าเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับชี้ไปเลยครับนี่ผมขายรถนะครับ เป็นแบบนี้ครับผมจะบอกเลยลูกค้าตรงไหนดีไม่ดีนะครับนี่ ไม่ดีก็คือตรงนี้นะครับเกาะกลางนี่นะครับ สีนะครับพวกนี้มันตามสภาพเพราะว่า มันผ่านการใช้งานมานะครับไม่ใช่รถป้ายแดงจอดอยู่ในอู่อยู่ในศูนย์นะครับฮะถูกต้องไหม รถมันผ่านการใช้งานมามันก็เป็นแบบนี้นะครับอ่าถ้าจะสวยอกตรงนี้ แปดร้อยครับเบิกใหม่มีครับไม่ใช่ไม่มีมีของด้วยนะครับเออมีของด้วย อ่าถามว่าซีเรียสไหมแค่นั้นนะครับอ่ะ ชมกันเอาเองมองกันเอาเองนะครับถ้าซีเรียสก็เปลี่ยนนะครับถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้ได้แบบนี้นะครับหลักร้อยครับเก็บงานหลักร้อยนะครับบอกได้เลยนะฮะ นี่โช้ค วาย เอส เอส ใหม่เลยนะนี่ของใหม่เลยนะครับชุดสีอาจจะมี นี่ครับดูลึกๆนะครับเนี่ยอาจจะมีเนี่ยแลกเกอร์นิดๆหน่อยๆแต่ผมยังไม่ได้ขัดนะ อ่านะครับ ชี้จุดไปเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก เอา เอาฟังเสียงอีกรอบสิ อ้าว เป็นไงอ่า โอเค เสียงนี่ ปิ้งปิ้งเลยนะ ไม่มีผุนะรถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยเนี่ย นะครับ สวยมากครับ ไม่มีผุนะครับผม เอา เอาไปเลยท่านใดสนใจนะครับ บอกราคาไปเลยคันนี้ ผมเปิดอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทอ่ะต่อรองกันเข้ามาครับ เบอร์โทรเหมือนเดิม ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด นะครับ โทรเข้ามานะฮะ ท่าน เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับ อ่ะภาษีหกแปดเป็นป้ายเก่าด้วยนะเนี่ยป้ายเก่านะครับเอา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งได้มีบริการจัดส่งทั่วประเทศคิดตามระยะทางนะครับเอา โอเคไหมครับ คันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับโทรเข้ามาครับ ย้ำ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด รถใช้งานได้ปกตินะครับรายละเอียดโทรเข้ามาครับ สนใจโทรเข้ามาครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับเดชารถฮ้างขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ